โอ้ย
ดีสำนั้นเถอะ
แอน้อย แอน้อยนอนอูผู้นั้น พี่น้องเบิ่งอูเพิ่น สามอู หนึ่งอู สองอู สามอู ให้แอน้อยนอน แอน้อยกำลังนอนอยู่ จักปีแล้วนะแม่
2 ปี
2 ปี บ่สบายเบ้อ
รับมาช่วยก็ได้รับเวรนะ รับเวรรับช่วย กะยา
ฮ้อนบ่บ้านเฮานะ
ฮ้อน
โอ้เนาะ ฮ้อนจังเว้ยเฮ้ย
ฮ้อนคือกันแล้ว กันกับฝั่งนั้นน่ะ
ป๊าด เสาเฮือนคือจังเสาใหญ่แท้นะแม่ เสาไม้นะ
เสาดัง
เนาะ อันนี้เป็นเสาปูนเนาะ
เสาปูนเฮ็ดตั้งแต่สมัยบ่มีรถ
เออ แล้วไปเอาเคียงมาแต่ใดล่ะแต่กี้นะ
เคียงก็เลยอย่าปลาแล้วก็แบกเอาเอง
เออ
ล่องน้ำมา
เออ
ไปนอนล่องน้ำมา แต่ละคืนสองคืนสามคืน
เออ สมัยนะติ ล่องน้ำมา
ล่องน้ำมา
โอ้ เฮ็ดเฮือนแต่โบราณเนาะ ใส่น้ำล่องน้ำมา นี่เนาะพี่น้อง วิถีชีวิตทางเหมืองแพ สปป.ลาว <laughs> ทางพี้กะมีความสุขสนุกสมานดีคือกันเนาะ
ช่วยมา บ่มีเวียกหยังก็กินข้าวสุมกันนั่นแหละ ตำส้มตำซ่าสุมกัน เฮือนหลังนั้นแล้วก็หลังนี้
แล้วให้ถามแน่ แล้วเบียร์นะกินดีบ่
กินดี
กินดีจังติ
กินดี วันนึงจัดงานให้ลูกสาวเอามา 180 ลังก็เบิดไป 160 ลัง
ถ้าแนวค่อยมีพี่น้องอยู่สารคามนะ อู้ย กินจังเนาะ กินเบียร์นะ
กินดีว่ะ
โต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 
ลังเบียร์ก็ไปส่งเขาบ่เบิดเลยนะ จัดงานดองให้ลูกสาว
บ่แม่นเบิดทีละหลายเติบติ งานแต่ละเทื่อนะ
เบิดงานใดก็งานละ 100 ปลายลังขึ้นเบิดนะ กินเบียร์กินดี
กินดีจังติ แล้วเขายามบ่มีงานนี่กินบ่นะยาย
กิน กินคือกัน มื้อเช้ามื้อแลงมาคันซุมกันก็ซุม เทื่อละเบิดเทื่อละสองลังสามลัง
เออ มักม่วนเนาะ
บางคนก็ใจดีก็จกออก บางคนก็คันจะกินนำกันก็จกปันกัน จกออกมาหุ่นละ 100 200 ไป ออกซอยกันแล้วก็กินนำกัน
100 200 ก็ได้กินจนเมาพุ้นติ
กินจนเมา แล้วก็กินเหล้าหวาน กินเหล้าเด็ดไปนะ
แล้วบัดนี้ส่วนใหญ่ละใช้เงินไทยหรือเงินกีบเนี่ยยาย
อันอยู่นี่ให้ใช้เงินไทย แข็งแท้ตู้แซ่บ่พอ
อันนี้เป็นเรื่องราวพี่น้องทางเมืองบ่อแต โอ้ย เมืองบ่อแตน เออ บ้านเมืองแพเนาะ
บ้านเมืองแพ
ไก่ เออ เอาไปย่างติ ขายอยู่งานเนี่ยติ ขายดีบ่
ก็พอได้อยู่
ไปเอามาแต่ได้ละไก่นะ
มาแต่ปากน้ำพุ้นนะ
เออ ครับ ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเล่นนำกันเนาะ มีรถจักรผู้ละคนผู้ละคันผู้ละคันเลยทีนี้นะ ส่วนใหญ่เขาเอารถจักรที่ขับเที่ยวหากันนะ
รถจักร
แล้วรถหยัง รถซิ่งตินะพ่อ
รถซิ่ง
แล้วไปทางพุ้นนะ บ้านคนหลายบ่นะ ไปทางพุ้นนะ บ้านคนหลายบ่
ก็คือกันนี่แล้ว บ้านเดียวกันแล้ว
โอ้ เป็นเหมืองแพร่คือกันเนี่ยติ โอ้ย เสาเนี่ย มีแต่เสาใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งเสาเฮือนเพิ่นดูพี่น้อง พี่นะ เสาเฮือนนะ เสาบักใหญ่ แม่เจ้าได้จักปีแล้วนะแม่
แม่ได้ 75
75 โอ้ย ยังผิวใสอ่องตองอยู่พี่น้อง 75 ปีนะ
แม่ก็ได้โซไปนอนอยู่โรงพยาบาลในเหี่ยวกับห้องหนึ่งเลย เบิดเงิน 50,000 เนาะ
ว้าว
เอาแท้ว่านำคนลาวนี่
เอ้า ไปนอนจักคืนแล้วแม่เบิด 50,000 นะ
นอน 11 คืน ไปเมืองเลย 2 คืน อยู่ในเหี่ยว 9 คืน
เบิด 50,000 ติ โอ้ยเนาะ คันเป็นคนไทยได้เสีย 30 บาท
นี่มันเป็นคนลาวเนาะ
เนาะ
เอาหลังจากขวามาแล้วส่งไปผ่าตาอยู่เมียงนะก็ อยู่เมียง
อยู่นากอก
ตาบอดข้างหนึ่งแล้วข้างนี้ก็กำลังมัวแล้วไปผ่าแล้วเห็นดีจังเลย
แล้วนากอกแล้วเสียหลายปานใดนะแม่
บ่ได้เสียจักบาท เอาเพิ่นปัวฟรี
คันอยู่ปัวอยู่ลาวนี่ฟรีติ ก็ดีวะเนาะ
ดี คันเพิ่นบ่ซอยก็บ่ได้ขวา ย้อนเงินเบิดอายุ อาหลานเขยก็มาตกคอตาย
โอ้ย มันยากนำความเจ็บความป่วยนี่เนาะแม่เนาะ
ความเจ็บความป่วยแล้วก็หลานน้อยอยู่เฮือนแม่นออกเดือนใหม่ก็คิดมาเดือนขวาหลานขวาแม่ตู้ขวาหลานเขย
แต่คนป่วยโถมกันเนาะ
โถมกัน อยู่บ้านไหนนะลูก
มาแต่เมืองเลยพุ้นแนว
โอ้
มาบุญสงกรานต์เพิ่นเนี่ย บัดนี้ก็ห่อไปห่อมาอยู่หวา
ไปได้ก็แม่ไปอยู่กันแค้นมาเบิ่งเขาชกมวยอยู่ไหน
<laughs> โอ้ย เซาละละ หน้าซ้อหน้าใสดีเก่งละ
แนวเรานั้นมากันแม่เห็นเนาะ
ให้เซาซะเด้อแม่เด้อ
โดย
แข็งแรง แข็งแรงซะเด้อ
สาธุ
สาธุ ที่ชีวิตไทบ้านเมืองแพพี่น้อง ขับรถจักรมาลิ้นนำกันพุ้นนะ ม่วนซื่น ขับรถจักรมาลิ้น มาลิ้นแถวขัว